วันนี้เราจะมารีวิวร้านกาแฟของเพื่อนเราเอง สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเรากลับไทยมา แล้วเราก็ได้กลับไปที่เชียงใหม่ เป็นการกลับไปในรอบ 4 ปีเลย เราก็ได้ไปเจอกับเพื่อนสมัยเรียน เมื่อก่อนเราเรียนม.ปลายที่ยุพราชค่ะ หนึ่งในเพื่อนสมัยม.ปลายของเราตอนนี้เป็นเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Green Tree Green แปลว่าสีเขียว ส่วน Tree ก็คือต้นไม้ คนที่ทำกาแฟนี่คือแฟนของเพื่อนเราเองนะ เมนูก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ราคาไม่แพงเลย เพื่อนเราชื่อแพน เปิดร้านนี้โดยทำคู่กับแฟน แฟนชื่อแปมนะ แพนบอกว่าร้านนี้เปิดมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2564 ก็เท่ากับว่าเปิดมาได้ปีกว่าๆแล้ว ที่ตั้งชื่อร้านว่า Green Tea ก็คือเขามีคอนเซปต์ นั่นก็คือความสบายใจใต้ต้นไม้สีเขียว เลยได้ออกมาเป็นชื่อนี้ ร้านจะอยู่ที่หน้ามอแม่โจ้ ซอยข้างธนาคารกรุงเทพ อันนี้คือเมนูที่เราสั่งเอง เราสั่งเป็นโกโก้ ในระหว่างที่รอเราก็ถามไปด้วยว่าทำไมถึงมาเปิดร้าน แพนบอกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด แล้วก็ว่างงาน อีกทั้งการทำร้านกาแฟก็เป็นความฝันด้วย มันก็เลยเหมือนเป็นโชคชะตาที่ทำให้มาเปิดร้านนี้ แล้วตรงแก้วเพื่อนเราก็เขียนเองนะ ตัวหนังสือสวยมากอะ่ะ เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย อยู่กันมาตั้งนาน แล้วอีกอย่างการที่เปิดร้านนี้ไม่ได้ว่าอยู่ๆก็จะเปิดร้านนะ ก็คือแฟนเพื่อนเราเคยเป็นบาริสต้ามาก่อน มีประสบการณ์อยู่หลายปีเลย แล้วแปมก็เป็นคนชอบพูดชอบคุย ชอบทำกาแฟ ชอบ create เมนูใหม่ๆ เลยคิดว่าสักวันหนึ่งจะต้องมีร้านเป็นของตัวเองให้ได้ เพื่อที่จะได้โชว์ศักยภาพของตัวเองให้เต็มที่ และตอนนี้ฝันของทั้งสองคนก็เป็นจริงแล้วนะคะ เมนูในร้านก็จะเป็นกาแฟ ชา นม โซดา แล้วก็ยังมีเมนูที่ create ขึ้นมาตามฤดูกาลด้วย อย่างเช่นช่วงนี้ก็จะเป็นนมสตรอเบอรี่ homemade ที่จะขายอยู่แค่ 3 เดือน และจุดเด่นของร้านที่สำคัญก็คือ เขาสามารถ create เมนูได้ตามที่ลูกค้าต้องการด้วย แถมยังราคาน่ารักน่ารักเป็นมิตรกับนักศึกษาสุดๆ พูดแบบไม่อวยเลยว่าอร่อยมากๆ ฝากไปอุดหนุนเพื่อนเราด้วยนะ